เออนั่งบนกล่องเลยเว้ย
จิปปี้
เดี๋ยวพี่พุตินจะมารีวิวอะไรเหรอ
ไป เย้ยินนะ
พุตินจะมาแกะกล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
น้องมีเงี้ย
น้ำอะไร
น้ำคนนะ
พุตินจะมาแกะกล่อง อะไรสักอย่างหนึ่ง ก๊อกน้ำซันว่า อันนี้จะเป็นปั๊มน้ำนะครับ
น้ำพ่อ
ยี่ห้อ kikawa
ดีค่ะ
โอ้โหมีคนพากตามด้วย ดึงกล่องออกไป ดึงออกดึง
หนึ่ง
ดึง
หนึ่ง
ดึงออกไปสิ
หนึ่งค่ะ แม่
ชนชนชนกล้องปอปา ไปลูกไปหลบอยู่ข้างๆนั่งนั่งตรงนี้ ครับ ขนาดเล็กกว่าที่คิด ดูข้างในจะมีอะไรบ้างของแตกหักเสียหายหรือไม่
ว้าว
ข้างในก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทย แล้วก็จะเป็นตัวเครื่อง ในถุงนะถุง ฝาครอบ kikawa เงียบแรงเท่ากันทุกก๊อก อะไร
ว้าววิว
ไอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรอก่อนให้หนู นี่นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ รุ่นนี้จะไม่มีปลั๊กไฟมา kikawa KQ สองร้อย ตัวนี้จะเป็นเสื้อปั๊มพลาสติกนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย อันนี้ทดลอง ปั๊มน้ำเบื้องต้นนะครับ ก็คือ ดูดน้ำได้ปกตินะครับ แต่เรื่องการตัดทำงานยังไม่ได้ลองนะครับ ตัวนี้จะเสียงเงียบมากนะครับได้ยินเฉพาะเสียงน้ำ เสียงปั๊มน้ำแทบไม่ได้ยินนะครับ